แล้ว <laughs> ถ่ายวิดีโอนะครับ ครับวันนี้เชิญ ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ที่นาผม <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงในต้นทุเรียนครับ อายุก็ เกือบจะ1 ปีครับ ตอนนี้แตกยอดแล้วนี่ก็มะละกอ ครับมะละกอก็มีข้าว ตอนนี้กำลังออกรวง มะละกอ อันนี้เป็นริมสระนะครับ เป็นริมสระ เอาแนวนี้ดีกว่า
มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะ มีแผงโซลาร์เซลล์
ครับดู รอบๆนี้เป็น นี่ครับสระ ก็ขนาด กว้าง ประมาณ15 เมตร ยาวประมาณ30 เมตรครับ ผมกะเอานะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งรายละเอียด นี่หลังจากที่ ทิ้งช่วง ครับขุดสระมาได้เกือบ1 ปีให้น้องมาทำ นะครับน้องมา ทางด้านนี้ก็มาทำต่อในปลูกหญ้าหวานนะครับนี่เป็นหญ้า น่าจะเป็นหญ้านีเปีย ครับมีข้าว ออกรวงเลยครับ บนคูสระ นี่ก็ต้นทุเรียน ครับอีกต้นตอนนี้โอ้หักปลายหักครับ ไม่รู้ไปโดนอะไร ก็ต้นทุเรียนทั้งหมดนะครับรอบสระนี้ก็21 ต้นนะครับ น้องชายได้ปลูกเอาไว้ ทั้งหมด21 ต้น แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย นะครับเปิดไฟรอบแมลง <laughs> รอบแมลง ตอนนี้กำลังให้อาหารปลาครับโอ้โหขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ แสดงว่าเมื่อกี้มันนอนอยู่ข้างล่างนะ ไป ปลาขึ้นเยอะแล้วครับมาให้อาหารปลากันครับตอนนี้ ครับในบ่อปลานี่ก็มีปลาบึกครับมีปลาบึกด้วยนะครับเนี่ย
เลี้ยงไว้ดู
น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่มีปลาบึกปลา นิลครับ
เลี้ยงไว้ดูเล่น
อยู่ ครับสำหรับจุดประสงค์ผมก็ไม่ได้ทำขายทำอะไรนะครับคือมาไว้ดูเล่นครับ เป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลี้ยงไว้ดูเล่นครับ เป็นจุดชมวิวได้เลยอนาคตผมก็วางแผนว่าจะทำเป็นบ้านกลาง นาครับเป็นที่พักนอนนา ไว้สักหลังหนึ่งตรงด้านโน้นตรงที่รถจอดฝั่งโน้นนะครับ ที่สามผมนี้ที่นานี่จะมีถนนตัดผ่านนะครับเป็นถนนดินลูกรังครับรถสัญจรไปมาสะดวก ครับ ตอนนี้ก็มาช่วยกันให้อาหารปลากับแฟนครับ มาดูครับช่วยกันให้ เดี๋ยวเดินรอบสระดูปลา โอ้นี่มะละกอ มะละกอ ดูครับกำลังจะโยนให้อาหารปลาครับอาหารปลา กี่ลูกเอ้ยเอามาขึ้นใหญ่ละ โน่นโน่น โอ้ข้าวออกรวงครับริมสระนี่มีนา <laughs> มีข้าวด้วย นี่ก็ทำเป็นเล่นมันได้เป็นกระสอบเหมือนกันนะครับเนี่ย รอบสระเนี่ย เป็นข้าว รอบสระ ตอนนี้ขึ้นมากินใหญ่แล้วอ้าวหิ้วกระปุกหิ้วมาด้วยครับคุณต้อม
หนัก
เดี๋ยวค่อยชมต่อนะครับท่านผู้ชม ครับนี่ก็อาหารปลาที่ให้วันนี้ครับ ใส่กระติกน้ำแข็งมา กระติกน้ำแข็งเปล่า โอ้ต้นนี้ครับ ดูผมนึกว่าตายครับ พอจับดู ปรากฏว่า มันเป็นยอดอ่อนมันครับ ยอดอ่อนกึ่ง โอ้โห ตายด้วยก็มีโอ้ อะไรเนาะ ตอนนี้ดูถั่วครับ ถั่วน้องบอกว่าเป็นถั่วปีนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังจะร้างแล้วเนี่ย
ทำได้หมดแล้ว
นะครับบั้นปลายของชีวิตมันแล้วเหลือไม่กี่ฝักแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปนะ1 2 3 1 2 3โอเค ครับดู ถั่ว นี่ว่าเป็นถั่วเป็นฝักที่ใหญ่มากนะครับ ให้ดูฝักแก่ๆที่เขา เอาไว้เป็นพันธุ์มันทำพันธุ์ฝักใหญ่มากเลย
แล้วที่ดำเก็บอะไปเก็บมาจากไหน
นี่ครับจากนี่แหละ
เหรอ
ดูครับฝักเบลอเลยเทียบกับนิ้วผมดูครับ ฝักใหญ่มาก นี่ขนาดฝักไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่กำลังจะทำพันธุ์ทำต่ออยู่ มาดู แบบเนี้ย ก็พอได้กินครับปลูกแค่นี้ก็เหลือกินครับเห็นดำ น้องสะใภ้บอกว่าเอาไปแจกญาติพี่น้องครึ่งกระสอบ
แค่นี้นะ
ใช่
ต้นแค่นี้
เอาไปใช่เอาไปเก็บมาช่วงหนึ่งบอกเก็บมาครึ่งกระสอบ
เหรอ
ครับแค่นี้ก็พอกิน เล็กน้อยครับนี่รอบคูสานะครับฝั่งเมื่อกี้เดินมาฝั่งโน้น ฝั่งนี้ยังมีต้นทุเรียนอยู่ครับ นี่อายุก็ประมาณ ยังไม่ถึงปีครับเนี่ยทุกอย่างก็กำลังตั้งไข่ จุดเริ่มต้น นะครับ เราทำเพื่อความสุขนะครับ เพื่อความสุข เพื่อความพอเพียงชีวิตเรียบง่าย ให้ผู้ชมดูฟักทองครับ อันไหนแหวกดูครับ
นี่ไง
นี่ฟักทองออกลูกลูกหนึ่ง
เออ
นี่ครับโอ้โหเขียวเลยซ่อนให้ดีครับ เดี๋ยวมีมือดีมาหยิบ ซ่อนไว้ดีๆโอเค นี่ก็มีต้นฟักทองมะละกอแล้วก็ เป็นมันเทศครับ
ลุงชัยดูมะละกอออกลูกออกดอก
ตัว โอ้มะละกอผู้ครับออกดอกเนี้ย เดี๋ยวต้องเบี่ยงเบนเพศแล้ว รู้ไหมทำไงคุณต้อม เขาบอกต้องใช้ลิ่มใช้ไม้ไผ่อะตีตอก มันเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเพศเมีย ตอนนี้ออกได้ดอก ครับนี่ก็ นี่มุมทางด้านทิศตะวันตกครับทุเรียน กำลังโต โอเคนะครับ นี่ก็รอบสระแล้ว นะให้ดูรอบๆริมๆโอ้ให้ หวานอาหารปลาไปตอนนี้ครึ่งเกือบครึ่งถังละ แป๊บเดียวเกลี้ยงครับปลาก็ประมาณ 2,000 กว่าตัวครับปลามีปลาบึกอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็เป็นปลานิล นะครับปลากินพืชอีกจำนวนหนึ่ง โอ้เยอะเหมือนกันครับ รวมไปเสร็จแล้วประมาณ 2,000 กว่าตัว ครับแต่ดูน้ำมันยังขุ่นอยู่นะครับ สงสัยต้องใช้สูตรของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ดูในคลิป YouTube ของ บ่าวบิวครับเคยดูเอาไว้ ที่มีอาจารย์ ที่ จบจาก เชียงใหม่นี่ไงครับที่เป็นปริญญาโทท่านบอกว่าให้ใช้สูตรคือโบโลไมต์ นะครับหวาน จะทำให้น้ำใส ผมก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะ นี่อยู่ผมมากลับมานี่มาไม่กี่วัน ไม่แน่ใจจะมีเวลาไปซื้อโบโลไมต์มาหวานหรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับเอาไว้คราวหน้าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ